สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผมช่อง fullmag นะครับ แล้วก็ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับ ไม่ใช่กล่องปืนอัดแก๊สนะครับ นี่คือกล่องปืนจริง ๆนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ FC ท่านหนึ่งนะครับ ก็คือพี่ก้อยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ใจดีมากๆเลยนะครับ โทรมาหาด้วยส่งไลน์มาหาด้วยนะครับ ว่า รีวิวปืนให้หน่อยได้ไหมนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านจริงๆนะครับ แล้วก็เจ้าปืนกระบอกนี้นะครับ ก็คือปืนที่ท่าน ได้รับมรดกมาจากคุณพ่อนะครับ ก็เป็นปืน Amadeo Rossi นะครับ หรือเรียกสั้นๆนะครับ ก็คือ Rossi นะครับ เป็นเวอร์ชั่นของ Stainless Steel นะครับ ดูจากลักษณะกล่องภายนอกนะครับ ก็จะเป็นปืนลูกโม่ลำกล้องยาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับว่า จะตรงปกหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวดูกันเลยนะครับ ค่อยๆเปิดขึ้นมานะครับ กล่องปืนก็อยู่ในสภาพที่ดีมากเลยนะครับ เป็นกล่องโฟมนะฮะข้างในนะฮะแล้วก็มี ร่องใส่กระสุนนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตเคลียร์กระสุนก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่า ข้างในกล่องนี้นะครับ จะมีอะไรมาบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตหยิบตัวปืนออกมาก่อนนะครับ ตรวจสอบกระสุนนะไม่มีกระสุนนะครับ ข้างในกล่องนะฮะกล่องโฟมนะครับดั้งเดิมเลยนะครับ ก็พยายามจะ ทำให้บริสุทธิ์นะครับ เพราะว่า เกรงว่าจะได้รับความเสียหายได้นะครับ เก่ามากครับ เอกสารนี่ก็ ซีดเหลืองหมดแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ดั้งเดิมจริงๆนะครับปืนกระบอกนี้นะครับ ก็ ซึ่งท่านเจ้าของปืนเองท่านก็พยายามจะเก็บในรูปแบบเดิมๆไว้นะครับ คือ เป็นคุณค่าทางใจนะครับ ซึ่งก็ได้รับมรดกมานะจากคุณพ่อนะครับ ก็ นับว่าเป็นเรื่องที่ ยินดีด้วยนะครับ เหมือนกล่องของเล่นเลยนะฮะ ก็เจ้ารอสซี่กระบอกนี้นะครับ ก็เป็นปืนในเวอร์ชั่นของสแตนเลสนะครับ เรามาดูกันที่ตัวปืนนะครับทีนี้ครับ เจ้ารอสซี่กระบอกนี้นะครับดั้งเดิมแล้วเป็นปืนจากประเทศบราซิลนะครับแล้วก็ เป็นบริษัท อาวุธปืนเก่าแก่นะครับก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ประมาณปีคศ1889นะครับก็ นับปัจจุบันนี้ก็100กว่าปีนะครับ132ปีนะครับ ส่วนเทารัสนะครับก็ ก่อตั้งมา1939นะครับ ก็ห่างกันถึง50ปีนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะฮะก็เทารัสได้ ซื้อกิจการของ รอสซี่นะครับอามาเดโอรอสซี่นะฮะเรียกสั้นๆว่ารอสซี่นะครับ ซื้อกิจการของรอสซี่แล้วนะครับเป็นแผนกหนึ่งแผนกของเทารัสนะครับ เราก็จะได้เห็นปืนรูปแบบของ รอสซี่ดั้งเดิมนะครับแต่ว่าจะตีตา รอสซี่ by เทารัสนะครับก็ มีให้เห็นนะฮะแต่ปัจจุบันนี้ปืนสั้นแบบนี้นะฮะ ปืนสั้นรอสซี่.38ลูกโม่อย่างนี้นะครับก็ปัจจุบันนี้ก็ไม่มีแล้วนะฮะต้องหาตามปืนมือสองนะครับ จะมีแต่เฉพาะปืนยาวนะครับที่ยังเป็น รอสซี่ by เทารัสอยู่นะครับก็จะมีไม่กี่แบบนะครับปืนยาวที่ของยี่ห้อรอสซี่นะครับ มีความละม้ายคล้ายคลึงกับ Colt Diamondback นะครับเจ้าปืนรอสซี่นะครับแต่ว่าผมดูแล้วก็ จะคล้ายคลึงที่สุดก็คือเทารัสโมเดล889นะครับ คล้ายกันมากนะครับแต่ เจ้ารอสซี่นะครับระบบกลไกนะครับระบบการทำงานนะครับก็ พูดง่ายๆว่าก๊อปปี้รูปแบบของสมิธมาเลยนะครับ แต่ว่า ลักษณะภายนอกนะครับก็จะไปคล้ายกับโคนะครับซึ่งก็สวยแปลกตาดีอีกอย่างหนึ่งครับเพื่อนๆครับ นะครับ และนี่ก็คือเครื่องหมายทะเบียนนะฮะก็คือกท33นะครับก็อายุ31ปีนะครับปืนกระบอกนี้นะครับ ก็ อยู่ในสภาพที่ดีมากเลยครับ เจ้า รอสซี่กระบอกนี้นะครับคือกลไก ก๊อปปี้มาจากสมิธนะครับแต่ว่า ระบบนกสับนะครับระบบสปริงนกสับนะครับก็เป็นแบบสปริงนะครับ ไม่ใช่เป็นแบบแหนบเหมือนสมิธนะครับในขณะที่ตัวปืนนะครับก็เป็นมิติเท่ากับปืน โครงเคนะฮะของสมิธนะครับก็คือพวกโมเดล10หรือโมเดล15นะครับ ก็สามารถใช้ speed loader ของโมเดล10นะฮะ ได้เลยนะครับ จะพอดีตัวเลยนะครับ เรียบๆครับตามสไตล์ปืนลูกโม่นะครับก็ โม่หมุนทวนเข็มนะครับ ตามแบบ ฉบับของสมิธเวสสันนะครับ มาในรูปแบบของปืนยิงเป้าเฝ้าบ้านนะครับ ก็แปลกตาดีนะครับเพื่อนๆครับ ศูนย์หน้า มีแท่ง fiber optic นะฮะแท่งไฟเบอร์นะครับ ส่วนหลังก็เป็นแบบปรับได้นะครับ ทางด้านขวาก็ เรียบๆครับมีหมายเลขประจำปืนนะครับ ชื่อผู้ผลิตนะครับแล้วก็โลโก้ของ บริษัทเองนะครับ แล้วก็ขนาดกระสุนนะครับ บรรจุได้6นัดนะครับเพื่อนครับรุ่นนี้นะครับ6นัดนะครับ ยิงได้ทั้งระบบ double แล้วก็ซิงเกิลนะครับ น้ำหนักไกก็ double ก็10 ปอนด์กว่าๆนิดๆนะครับผมไม่มีสเกลวัดนะครับ ส่วนซิงเกิลก็ประมาณ3 ปอนด์ครึ่งนะครับไม่เกิน4 ปอนด์นะครับแต่เป็นปืนที่ไกลลึกนะครับ ไกลลึกแต่ก็ไม่หนักนะครับผมลอง ไม่หนักนะครับ การล็อกโม่ก็ดีเยี่ยมเลยนะครับเพื่อนๆครับ ด้ามนี่ก็ดั้งเดิมเลยนะครับเป็นไม้ บราซิเลียนนะครับก็คือเป็นไม้เนื้อแข็งของเขาเองนะฮะก็ คงความอมตะได้ดีเหลือเกินนะครับเพื่อนๆครับปืนกระบอกนี้นะครับ ถือว่าเป็นปืนทางเลือกอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับถ้าเกิดเพื่อนๆจะอาจจะได้รับมรดกอย่างเช่นของ ท่านเจ้าของปืนนะฮะ หรืออาจจะ ซื้อต่อกันในเครือญาตินะครับก็ อาจจะได้เห็นปืนรูปแบบของ ปืนจากประเทศบราซิลแบบนี้นะครับเพราะว่า เป็นปืนอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะที่ประหยัดกว่าปืนจากฝั่งของอเมริกานะฮะจากฝั่งของสมิธเวสสันนะครับก็เป็นปืนที่น่าใช้ครับเพื่อนๆครับ ถ้า คิดซะว่าเอาเนื้อแท้ของความเป็นปืนนะครับก็จัดว่าเป็นปืนที่น่าใช้ครับ เป็นปืนที่ใช้ได้เลยนะครับก็ ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับเพื่อนครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆครับ เลี้ยงแมวไว้เพื่อจับหนูนะครับ จะเป็นแมวพันธุ์อะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้จับหนูได้เป็นพอนะครับเพื่อนๆครับ ปืนก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะฮะชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดผมข้อมูลผมขาดเกินหรือตกหล่นยังไงประการใดนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ